จอนนี่เจ้าเกิดเป็นม้าเหมือนเจ้าเกิดเป็นควายไทยเลยนะ ไปตอนนี้เราต้องสู้ชีวิต ชีวิตชนบทก็อย่างนี้แหละนายต้องทำใจแหละนะ จระจระจระจอนนี่จระจระจระจอนนี่ตอนนี้เลี้ยวโค้ง
หล่อดีมีแฟนหรือยัง
พิกกี้ พิกกี้นายจะไปไหนน่ะ พิกกี้มีรอยหัวใจอยู่ตรงตูดด้วยโอ้นี่มันชีวิต ชนบท ที่ทุกคนต่างใฝ่ฝันนี่นา โอ้ อย่าบอกนะพิกกี้นายตามฉันมานะโอ้ พิกกี้ มะม่วงเหรอ่ะ แถวนี้มีต้นมะม่วงด้วย เก็บผล แอปเปิล10 ลูก โอ้อ้าว เดินอ้อมไหมวะจ้า10 ลูกพิกกี้นายอยู่ไหนนะพิกกี้ โอ้ <laughs> มีหัวใจตรงตูดด้วยยังชอบเลย จะขอเก็บแอปเปิลแป๊บหนึ่งนะพิกกี้ชีวิตชนบทมันก็อย่างนี้แหละ ว้าว อุดมสมบูรณ์ พิกกี้นายแย่งแอปเปิลฉันกินนะพิกกี้ นี่คืออะไรกันนี่ พิกกี้ฉันต้องเก็บแอปเปิลนะพิกกี้ นายรอฉันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันจะ อุ่นหมูให้นายนายอยากกินนี่อยากกินอะไรอะฮะ นายอยากกินต้มเลือดหมูหรือเปล่า พิกกี้นายอยากกินมา พิกกี้นายอยากกินแอปเปิลไหมพิกกี้ พิกกี้เฮ้ยเตะพิกกี้ได้เหรอ อุ้ยเตะหมูพิกกี้ขอโทษ ข้าจะไม่ทำงี้กับเจ้าอีกแล้ว โอ้ในบ้านนี้มีอะไรกันนี่ นี่มันบ้านแสนสุข อ้าวพิกกี้จะเปิดประตูเข้าบ้านไม่ได้พิกกี้ พิกกี้ พิกกี้จะเปิดประตูเข้าบ้านไม่ได้พิกกี้ นี่คือประตูอะไรกันนี่ อุ้ย เฮ้ยมีเสียงลมหายใจอยู่ในนี้ จะเปิดหนูจะเปิด พิกกี้ฉันว่าฉันต้องสับไม้ว่ะพิกกี้ เอ้า ไม่สามารถวางไม้บนที่ตักซุงได้วะเตอร์ฟาก ลุงนี่ไม่ได้ตักซุงไม่ใช่เหรอ พิกกี้จะมืดแล้วแต่ยังไม่มีไฟใช้กันเลยพิกกี้ พิกกี้มืดแล้วพิกกี้ไม่มีไฟอ่ะ อ๋อนี่ไง stick ว่าแล้วหากิ่งไม้ตั้งนาน stick มันอยู่ไหนกัน พิกกี้ก็ไม่ช่วยบอกเลย ว้าวกิ่งไม้ stick together ไงล่ะโอ้โหหาไม้กิ่งไม้ในนี้เหมือนก็เห็นเป็นมหาสมุทรเลยพิกกี้ เอ้ยเจอแล้ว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  เอ๊ เรียบร้อย กินไม่ได้หรอน้ำเนี่ยเปิดน้ำกินไม่ได้พิกกี้ฉันไม่มีแขนมั้ง ฉันหิวน้ำ เอาแล้วนี่ไม่ใช่ขวดน้ำเหรออ๋อต้องค่อยๆกินด้วย โอ้กินข้าวคำน้ำคำไม่ได้นะที่เนี้ย ต้องกินข้าวเสร็จก่อนถึงจะกินน้ำได้ฉันว่านอนก่อนไหมพิกกี้ นอนก่อนนะสัก7 ชั่วโมงคงเช้าพอดี นอนบนบินแม่งตื่นมามืดอีกนี่ฮาเลยนะ โอ้ เช้าวันสดใสนอนแม่งกลางบ้านเลยนำม้า มาข้างนอกไงม้า นี่ไงโรงม้าแน่นอนประตู โอเว่น เฮ้ยเปิดประตูได้แล้ว ว้าว เฮ้ย พิกกี้ นี่มันจอนนี่นี่นะ เปิดเปิดเปิดเอาจอนนี่ออกมา เอาผิดกดปิดอีกรอบนึงเปิดจอนนี่ นายออกมานี่เร็ว ออกมานี่เลยจอนนี่เตะจอนนี่ come on จอนนี่นำไปที่ โรงไอ้นั่นเหรอ จอนนี่นายออกมาแล้ว โอ้โหนายนี่ก็เท่ไม่เบานะจอนนี่ เตะแม่งทิ้ง นี่เหรออีกโรงนึงอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวเปิดประตูมึงอย่างกับหนังผีเปิดอีกได้ไหม เอาดันกู <laughs> ประตูดันกู อ๋อนี่นั่นเหรอ คือยังไงกัน <laughs> เฮ้ยบังคับจอนนี่ได้ด้วยว่ะหันซ้ายหันขวาตืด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  ม้าหรือควายวะเนี่ยจอนนี่พุ่งไปเลย entertain jump ต้องเปิดประตูด้วย ทุยจอนนี่ทำไมเองเปิดประตูไม่เป็นเองเป็นม้าประเภทไหนกันฮะ เปิดใส่หน้า เดี๋ยวเปิดให้ทางหนึ่งเปิดให้ทางหนึ่ง เปิดอีกทางหนึ่ง ไปได้แล้วไปกันเลยจอนนี่โอ้โหดู พิกกี้นะจะนอนขี้เกียจแบบนั้นไม่ได้นะพิกกี้นะต้องช่วยฉันทำมาหากินนะพิกกี้ Wake up bro Wake up bro เตะแม่งเลยตื่นไหม <laughs> ไปกันจอนนี่ เอ็งเดินไปที่จอนนี่ จอนนี่มานี่เร็ว เด็กดี อย่าบอกนะมึงเอาจอนนี่มาไถนา <laughs> โตจอนนี่ ว่าใช่แน่เลย <laughs> <laughs> จอนนี่เจ้าเกิดเป็นม้าเหมือนเจ้าเกิดเป็นควายไทยเลยนะ ไปตอนนี้เราต้องสู้ชีวิต ชีวิตชนบทก็อย่างนี้แหละนายต้องทำใจหน่อยนะจระจระจระจอนนี่จระจระจระจอนนี่ตอนนี้เลี้ยวโค้ง ตอนนี้อย่าดื้อนายอย่าดื้อ เลี้ยวโค้งเร็วตอนนี้นายทำงานหนักเยี่ยงทาส แย่ ใช่ ไปเลยจอนนี่ นายต้องเป็นม้าสู้ชีวิต จะนับถือในตัวนาย ดีมากจอนนี่จอนนี่อย่าดื้อจอนนี่ อีกหลายแถวเลยนายต้องมีความอดทน ต่ออุปสรรคชีวิต ตอนนี้แว้นได้ไหมจอนนี่ จอนนี่ต้องเดินเหรอ พิกกี้นายอยู่ไหนนะทำไมนอนขี้เกียจอย่างนั้นเราพิกกี้ อ้าวมันไม่ขูดอ้าว นายเดินถอยหลังเป็นไหม จอนนี่ ไม่เป็นนะ นายเดินถอยหลังไม่เป็นเหรอ นั้นนายต้องเดินอีกรอบแล้วนะจอนนี่ ไปจอนนี่ถ่ายอีกรอบนึง เราจะได้มีอาหารกินกันนะจะได้มีกับข้าวยังไงเราจอนนี่จระจระจระจอนนี่ จระจระจระจอนนี่ นาขยันกว่าเจ้าพิกกี้อีกนะว่าไป ฉันเลยตั้งชื่อให้นายว่าจอนนี่แหละนะ ถ่ายไปเรื่อยเลยจอนนี่ ชีวิตชนบทอยู่กับป่าอยู่กับเขาอย่างนี้แหละนะ มันถึงจะได้ชิมรสชาติของชีวิตไงเล่าจอนนี่นายโชคดีแค่ไหนแล้วได้เกิดมาเป็นม้านะรู้ตัวไหม จอนนี่นายอย่าดื้อได้ไหมดอนนี่จอนนี่ อีกไม่กี่รอบเอง เราขอนายอีก2รอบยังต่ำ ตอนนี้นายเร็วคงไกลมาก <laughs> นี่มันแปลงนาหรือที่หลบสมรภูมิสงครามโลกวะเนี่ย จอนนี่ทำไมนายถ่ายไม่ตรงเลยนะฮะ นายมึงทำนาเป็นครั้งแรกเหรอจอนนี่ไปจอนนี่ เสร็จแล้วจอนนี่ ว้าว ทำดีมากเลยจอนนี่เตะแม่ง <laughs> จอนนี่ฉันขอโทษ พิกกี้นายอู้งานนะพิกกี้ จะต้องให้ดุให้ว่าให้ตีไหมฮะพิกกี้ <laughs> อย่าพิกกี้อย่ากลายเป็นหมูโหดอย่ากัดกู โอเคนะจอนนี่มันได้เวลานอนของฉันแล้วนะมีชีวิตอิสระอย่างนี้ก็ดีสิจะนอนเวลาไหนก็ได้นะใช่ไหมพิกกี้ ไปนอนดีกว่าพิกกี้โอ้พิกกี้นำทางเหรออ๋อนี่บ้านของเรา my house ว้าว โอ้เพิ่งบ่ายโมงเหรอเนี่ยบ่ายโมงฉันก็ได้นอนแล้วเหรอ พิกกี้ นายจะเข้ามาในบ้านฉันไม่ได้นะอ้าว พิกกี้ นายชอบนอนในบ้านเหรอ ออกไป เออ ออกไป ออกไป นายต้องไปล้างเนื้อล้างตัวมาก่อนนะ ก่อนที่จะไปขึ้นเตียงคนอื่นน่ะ โอ้ มีของเต็มเลย Take all โอเค ฉันว่าได้เวลานอนของฉันแล้วเหรอนะ ฉันจะนอนแบบเต็มอิ่มเลย สัก นอนแม่ง2 ชั่วโมง <laughs> กี้นายตื่นมากลางดึกเหรอ กี้นายจะไปไหนนะพี่กี้ เฮ้ย ไฟไหม้ พี่กี้ เอาไง เอาไงวะเนี่ย ต้องทำไงวะ จอนนี่ ต้องไปช่วยจอนนี่ก่อน